สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักษ์หลังของเดือนกันยายนนะคะ ปี 65 เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 กันยายนนะคะ มาถึงคิวของชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วนะคะ การแบ่งวันที่นะคะ แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ ไม่ฟิกซ์นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายนะคะ จากการเปิดไพ่พลังงานตัวตนนะคะ ของคุณมิถุนแล้วก็ตัวตนของชาวสองนะคะ หรือว่าคนที่คุณมิถุนคิดถึงนะคะ สามใบข้างบนนะคะ ตัวตนคุณมิถุน สามใบข้างล่างเป็นตัวตนของแฟนคุณมิถุนนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าชาวสองนะ ท้ายสำรับ อัศวินถือเหรียญกลับหัวนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะคะ แต่ก็มั่นคง แล้วก็ถ้าใครที่มีปัญหานะคะ ก็จะสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคนรักได้นะคะ แต่อาจจะเกิดขึ้นโดยการใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็คืนดีกันแล้ว แต่ว่าเรื่องของการที่จะให้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ไว้เนื้อเชื่อใจกันเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะต้อง ใช้เวลานะคะ ค่ะไพ่คุณเท่าที่เห็นเนี่ยดีมากนะคะ มี The Hierophant มี The World นะคะ มีไพ่สี่ดาบ ช่วงนี้ได้จบวัฏจักรอะไรที่มันวุ่นวายในชีวิตและอะไรไม่ดีนะคะ เคลียร์ไปได้จบไปได้แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นในสิ่งที่มันดีกว่านะ ไม่มองว่าการเริ่มต้นตรงนี้มันมีจุดหมายปลายทางที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าในอดีตแน่นอนไพ่สี่ดาบก็หมายถึงคุณเนี่ยได้พักแล้วนะคะ หลังจากที่อาจจะมีความวุ่นวายไม่สบายใจอะไรต่างๆ แต่ช่วงนี้บรรยากาศความสัมพันธ์มันจะไปเรื่อยๆชิวๆอะค่ะ อย่างที่พี่บอกว่ามันอาจจะช้านะไอ้จุดหมายปลายทางอะไรต่างๆ แต่มันไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีปัญหามากวนใจนะคะ ในส่วนของตัวคุณมิถุนเองไพ่ The Hierophant ก็หมายถึงคุณโตขึ้นมากนะคะ นิ่ง แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะไปควบคุม control อะไรทุกอย่าง นะคะ มีความเข้าอกเข้าใจคนรักแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตตัวเองทุกๆด้านมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ เป็นหน้าไพ่ที่ดีมากๆ ยินดีด้วย ตัวแฟนคุณน่ะนะคะ มีไพ่6ดาบกลับหัวมี4คทานะคะ กลับหัวแล้วก็มีไพ่5เหรียญกลับหัว ไพ่เขากลับหัวหมดเลยนะคะ เขาเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้อง พูดคุยกันนิดนึงนะคะสำหรับคุณและเขาเพราะว่าเมย์มองว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความสับสนแล้วก็ไม่แน่ใจนะเมย์มองว่าก่อนหน้านี้คุณและเขาอาจจะมีปัญหานะคะอาจจะเป็นเรื่องทะเลาะกันเองระหว่างคนรักหรืออาจจะเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวของเขาการงานการเงินชีวิตไม่มั่นคงอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันยังมั่นคงดีอยู่หรือเปล่านะคะดังนั้นเนี่ยหน้าไพ่ขึ้นแบบนี้อยากให้พูดคุยกันนะคะเพราะว่าแฟนเนี่ยเหมือนเขายังไม่ได้รับความชัดเจนหรือว่าตัวเขาเองแหละที่สร้างความคิดด้านลบขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยอาจจะยังไม่กล้าจะทุ่มเทใจให้กับเรานะคะการกลับมาคืนดีกันก็อาจจะยังทำได้แบบไม่เต็มตัวเท่าไหร่นักนะสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้คือการพูดคุยเท่านั้นนะคะซึ่งเมย์มองว่าพลังบวกในตัวของคุณมิถุนเนี่ยมันจะช่วยทำให้ดึงเอาพลังด้านลบของแฟนเนี่ยขึ้นมาได้แล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมี balance ได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่เป็น keyword เลยก็คือการพูดคุยกันปรับความเข้าใจนั่นเองนะหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะสำหรับชาวสองนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของปักษ์หลังนี้นะ ท้ายสำรับนะคะมีไพ่6เหรียญที่ขึ้นมากับหัวนะคะตอนนี้นะคะต้องพยายามรักษา balance นะคะการให้และรับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะให้ดีอย่างที่บอกว่ายังมีฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่แน่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะว่าจะไปต่อนะคะแบบ เริ่มต้นใหม่นะคะแบบ happy หรือเปล่าเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจนะคะที่อยู่ภายในใจอาจจะไม่ได้สื่อสารกันออกมาดังนั้นเนี่ยการพูดคุยถึงสำคัญนะคะจะได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมี balance เกิดขึ้นเนาะมีไพ่10ถ้วยกลับหัวนะคะมี king ถือเหรียญแล้วก็มีไพ่8ถ้วยนะคะจะเห็นได้ว่ามีทั้งไพ่ที่ดีและไม่ดีปนอยู่ในหน้าไพ่ตรงนี้ในบทสรุปนะก็อย่างที่บอกค่ะว่าแฟนของคุณเนี่ยยังมีความไม่มั่นใจนะคะอยู่ในใจของเขาถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่สื่อสารกันเนี่ยไอ้ความรักที่มั่นคงของคนทั้งคู่เนี่ยมันอาจจะสั่นคลอนได้ดังนั้นเมย์มองว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ลงเอยเร็วขึ้นนะสุดท้ายมันต้องลงเอยอยู่แล้วนะคะหน้าไพ่แบบนี้แต่ถ้าอยากให้มันเกิดความเข้าใจเร็วที่สุดเนี่ยควรที่จะพูดคุยกันนะคะเพราะว่าแกนหลักของความสัมพันธ์มันก็คือความรักที่มั่นคงคนสองคนยังรักกันอยู่แต่ว่าด้วยปัญหาที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจไปแล้วนะคะดังนั้นการทำความเข้าใจกันเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะยังไงลองดูนะคะเพราะว่าพื้นฐานความสัมพันธ์แล้วเนี่ยคุณสองคนน่ะยังมีความรักต่อกันนะคะที่มั่นคงนะ มันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะแค่ช่วง2อาทิตย์เนี่ยดังนั้นเนี่ยภายในช่วง2อาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีแบบ งองแงบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็อยากให้พูดคุยกันนะคะจะได้เกิดความเข้าใจกันรวดเร็วเนาะ มันอาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกด้วยนะคะเรื่องของความไม่มั่นใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยตัวเขาอาจจะประสบปัญหาจากภายนอกแล้วก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจอ่ะไม่แน่ใจว่าดีพอหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะในบางคู่อ่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์ในส่วนของ Oracle กันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะอย่างที่เมย์บอกให้ขึ้นมาตอกย้ำนะคะมีพลังงานของความขัดแย้งอยู่หรือว่าอุปสรรคปัญหานะคะยังเข้มข้นอยู่เลยก็คือทางฝั่งแฟนนั่นแหละความไม่เข้าใจอะค่ะที่เกิดขึ้นในจิตใจของเขาเนี่ยจะต้องได้รับการเคลียร์นะคะโดยตัวคุณเนี่ยจะต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องเนาะมีพลังงาน unrequited love ด้วยเขาไม่มั่นใจค่ะว่าถ้าเขาให้ความรักกับคุณเนี่ยคุณจะแบบตอบรับหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นการพูดคุยถึงสำคัญมาก reconciliation นะคะไม่ต้องห่วงอย่างไรก็ตามคุณสองคนเนี่ยก็จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมแน่นอนนะคะมันหมายถึงไพ่การกลับมาของคนรักไม่ว่าคุณจะห่างกันนานแค่ไหนนะคะหรือว่ามีข้อขัดแย้งอะไรก็ตามนะคะเมื่อได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยมันจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะแล้วก็กลับมาให้ความรักเหมือนเดิมนะ ถ้าเราอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วเนี่ยเราก็ต้องแบบพูดคุยอะนะคะใจเย็นๆคุยกันนะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าฝ่ายคุณเนี่ยจะมีพลังบวกมากนะแต่แฟนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเขาอ่ะอาจจะพลังงานเขาอาจจะตามคุณไม่ทันนะคะแต่มันสามารถแก้ไขได้ง่ายๆโดยการพูดคุยนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะคะ การเปิดไพ่ Angel Answer นะคะเป็นไพ่คำแนะนำนะ โอเคนะคะไพ่ก็ดีนะคะที่ได้มาเนาะ มีไพ่ขอพรด้วยนะคะเดือนนี้นะคะปักหลังเนี่ยคุณสามารถขอพรได้คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะสมหวังนะดีใจด้วยนะคะรับพรได้เลยมีพลังงาน opportunity นะคะซึ่งหมายถึงโอกาสนะคะโอกาสดีๆอาจจะหมายถึงโอกาสทางการงานการเงินโอกาสใหม่ๆในชีวิตความก้าวหน้านะคะแล้วก็หมายถึงโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยใครเลิกลากันไปแล้วใครมีปัญหากันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ within the next few months นะคะในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าชีวิตจะเปลี่ยนนะคะดีขึ้นแน่นอนถ้าใครแบบอย่างที่บอกมันจะพัฒนาขึ้นอย่างช้าๆการกลับมาคืนดีกันเนี่ยต้องใช้เวลาก็คือไม่เกิน3เดือนนี้นะคะมันจะลงตัวนะค่ะก็รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีมิถุนรวมถึงชาวสองทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะฝากคุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชโย_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ